พี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ท่านเก่าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใหม่และพี่ๆที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกับรายการตำนานพระสมเด็จกันอีกเช่นเคยนะครับอ่าก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันนะครับอ่านะครับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับแคปแล้วไปค้นหาได้เลยนะครับและมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ อ่าครับก่อนจะไปรับชมนะครับอขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าพระชุดนี้นะครับเป็น พระบ้านนานะพี่นะอันนี้จะเป็นโซนที่ว่าแก่น้ำมันตังอิ้วนะพี่นะเป็นโซนแบบแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานมีพี่ๆ เอฟ ซี ทักเข้ามาถามกันเยอะมากเลยนะเหมือนเมื่อวานจะมีอยู่องค์หนึ่งมั้งพี่นะที่ว่าแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ <coughs> แล้วก็มีพี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งได้ปิดไปนะครับ อ่าโอเคนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับอันนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะครับ เนี่ยครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เตรียมปากกากระดาษดินสอไว้ให้ดีๆนะพี่นะ ชื่นชอบองค์ไหนนะครับทักไลน์หรือโทรมาปิดได้เลยนะครับนะอ่าวันนี้ แบ่งได้องค์ละหกร้อยบาทนะพี่นะ <coughs> องค์ละหกร้อยบาทนะครับนะ นี่ครับ นี่ครับถามว่าน้ำมันตังอิ้วคืออะไรนะครับเผื่อพี่ๆยังไม่รู้จักนะครับก็คือเอ่อส่วนผสมนะครับที่ใช้ทำพระสมเด็จนะพี่นะ <coughs> เป็นน้ำมันที่ให้เนื้อพระผสานกันนะครับ นี่ครับองค์นี้มีเส้นรองนั่งนะพี่นะ ขาชัดนะครับนะขาชัด เนื้อหามวลสารสวยงามนะพี่นะ ครับเขตทะลุซุ้มครับอ่าน้ำมันตังอิ้วนะครับเป็นน้ำมันที่เอ่อประสานเนื้อพระเข้าด้วยกันนะพี่นะ เอ่อเท่าที่ผมศึกษามานะครับ จะมีเอ่อน้ำพวกน้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วก็พวกน้ำอ้อย นี่แหละครับที่ว่า ใช้ผสานเนื้อพระเข้าด้วยกันนะครับนะ เออเนี่ยครับมันก็จะออกเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลนะพี่นะ อันนี้ครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับ <coughs> อันนี้ครับหลังปีนะพี่นะ หลังปีสวยๆเลยนะครับ หลังปีสวยๆเลยนะครับนะ นี่ครับ นี่ครับองค์ที่หนึ่งนะพี่นะหรือรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปรายการที่สองครับ <coughs> นี่ครับ นี่แกะน้ำมันตังอิ้วนะพี่นะตรงนี้ก็แกะน้ำมันตังอิ้วนะครับ สวยนะพี่นะ อืมนี่ครับ <coughs> นี่ครับ มวลสารวัดระฆังนะครับนะมวลสารวัดระฆังนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะพี่นะพิมพ์ทรงชัดเจนนะครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นี่ครับ นี่ครับด้านขอบนะครับขอบปีนะพี่นะขอบปีนะครับ นี่ครับขอบปีนะครับมีมวลสารนะพี่นะ หลังกาบหมากนะครับ โอ้สวยงามเลยนะพี่นะ อ่ะนี่ครับ รายการที่สองนะครับ ผมก็กดทนแรงกดดันพี่พี่ เอฟ ซี ไม่ไหวนะครับนะเพราะว่ามีทักเข้ามาถามกันเยอะมากเลยนะครับจนผมต้องไปบ้านน้าอีกรอบหนึ่งเลยนะ อ่ะก็ พอดี เอ่อเมื่อวานมีพี่ๆ เอฟ ซี มาปิดไปเยอะนะครับผมก็ต้อง <coughs> หามาตามความต้องการของพี่ๆ เอฟ ซี กันนะครับนะ อ่ะนี่ครับ ตรงนี้พิมพ์ใหญ่นะครับนะ มีเส้น รองนั่งนะพี่นะ เท้าชัดนะครับแขนชัดพระพักตร์กลมเป็นผลมะตูมนะครับ นี่ครับขอบปีนะพี่นะขอบปีเลยนะครับ แก่น้ำมันตังอิ้วด้วยนะพี่นะเห็นไหม เนื้อพระนี่สวยเลยนะครับนะมันดูสวยดีนะพี่นะ นี่ครับด้านหลังครับ นะครับขอบปีปีเลยนะพี่นะ อ่ะนี่ครับรายการที่สามนะครับ ไปรายการที่สี่ครับ <coughs> พิมพ์ใหญ่นะครับโซนแก่น้ำมันตังอิ้วนะพี่นะ หลังกาบหมากครับขอบปี อ่านี่ครับพระพักกลมเลยนะพี่นะพระพักกลมๆเลยนะครับ นะครับฐานคมนะพี่นะมีเส้นพรมรองนั่งนะครับ นี่ครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นี่ครับขอบปีเลยนะพี่นะขอบปีนะครับ ขอบปียุบย่นนะครับมีมวลสารดีนะครับเนี่ยครับ อ่านี่ครับหลังกาบหมากนะพี่นะหลังกาบหมากนะครับ นี่ครับเต็มไปด้วยมวลสารวัดระฆังเลยนะพี่นะมวลสารวัดระฆังเลยนะครับอ่ะ รายการที่สี่ครับ ไปรายการที่ห้าครับ ครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะพี่นะเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ ฐานชัดนะครับมีเส้นรองนั่งนะพี่นะ หรือเส้นพรมนะครับ ครับด้านหลังครับ ขอบปีเลยนะพี่นะขอบปีเอ่อหลังกาบหมากนะครับนะ นี่ครับรายการที่ห้านะครับนะรายการที่ห้านะครับ ต่อไปรายการที่หกครับ ครับพิมพ์ใหญ่ครับ ขอบปีนะครับนะ หลังกาบหมากนะครับ หลังสวยทุกองค์นะพี่นะ หลังสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เม็ดพุทธคุณนะพี่นะ เม็ดมวลสารนะครับ ฐานคมชัดนะครับมีเส้นพรมรองนั่งนะครับ เม็ดปูนเปลือกหอยด้วยนะพี่นะเป็นก้อนๆเลยนะ นี่ครับโอ้โหมวลสารยุบย่นเลยนะพี่นะ ใครไวใครได้แล้วกันนะพี่นะ ใครใครไวใครได้แล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้มี <coughs> มาแบ่งปันกันหลายองค์นะพี่นะ พอเห็นพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะนะพี่นะ นี่ครับ รายการที่หกนะครับ ไปรายการที่เจ็ดครับ พิมพ์ใหญ่แก่น้ำมันตังอิ้วนะพี่นะ <coughs> นี่ครับ เส้นผมรองนั่งนะครับนี่ครับเม็ดมวลสารพระซุ้มกอนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงเอ่ยนะพี่นะ นี่ครับด้านขอบครับ ขอบเป็นขอบปีนะพี่นะขอบปีมีมวลสารยุบย่นนะครับ สวยตาม นี่เลยพี่นะสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับนะ อ่ะนี่ครับ ขอบด้านหลังครับ โอ้โห ขอบปีปีเลยนะพี่นะขอบปีนะครับ หลังวัดระฆังเลยนะพี่นะหลังวัดระฆังเลยนะครับอ่ะ รายการที่เจ็ดครับ <coughs> ต่อไปรายการที่แปดนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ นี่ครับ มวลสารนะครับแก่น้ำมันตังอิ้วนะพี่นะ นี่ครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับแล้วค่อยปิดนะครับนะ นี่ครับฐานชัดนะครับนะฐานคมมีเส้นรองนั่งนะครับเส้นพรมนะครับ นี่ครับมวลสารดีนะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับขอบครับ ขอบปีเลยนะพี่นะขอบปีเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังครับโอ้โห ชัดๆเลยนะพี่นะมวลสารวัดระฆังชัดๆเลยนะครับ นี่ครับรายการที่แปดครับ ต่อไปรายการที่เก้าครับ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่นะพี่นะพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะพี่นะ ครับมีเส้นพรมชัดครับฐานคมชัดนะพี่นะ ฐานคมชัดเลยนะครับ นี่ครับด้านขอบครับขอบปีกครับ นี่ครับเม็ดปูนเปลือกหอยเป็นก้อนๆเลยนะพี่นะพอมันแตกปีแล้วมันจะเห็นเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่ครับเม็ดมวลสารก็จะชัดเจนนะพี่นะเม็ดมวลสารชัดเจนนะครับ สวยงามครับรายการที่เก้าครับ ต่อไปรายการที่สิบครับ ครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่นะ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะพี่นะ <coughs> อ่านี่ครับ นี่ครับเส้นชัดนะครับเท้าชัด แขนชัดนะพี่นะ แขนชัดนะครับ เกศทะลุซุ้มนะพี่นะเกศทะลุซุ้มนะครับมานี่ครับด้านขอบครับ ขอบปีเลยนะพี่นะขอบปีนะครับ นี่ครับด้านหลังครับ สวยเลยนะพี่นะสวยๆเลยนะครับรายการที่สิบครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดครับ อันนี้ครับพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ อ่ะนี่ครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ นี่เป็น หลังกาบหมากนะพี่นะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับมวลสารดีนะพี่นะนี่ครับมีเม็ดข้าวสุกเม็ดพระซุ้มกอนะครับ เป็นดำเม็ดแดงครับ ฐานคมนะพี่นะฐานคมๆเลยครับ เส้นผมชัดเจนนะพี่นะเส้นรองนั่งนะครับ อันนี้ครับมาดูขอบครับ ขอบปีนะครับ <coughs> อ่ะนี่ครับ อ่ะนี่ครับหลังกาบหมากสวยๆเลยนะพี่นะกาบหมากสวยๆเลยนะครับ อ่ะรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อไปรายการที่สิบสองครับ ครับพิมพ์ใหญ่เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ พิมพ์ใหญ่สวยๆเลยนะพี่นะ <coughs> นี่ครับ พระบ้านน้านี่มีแต่สวยๆนะพี่นะ ต้องขอบคุณคุณน้านะครับนะที่แบ่งปันผมมานะพี่นะ ผมก็มาแบ่งปันกับพวกพี่อีกทีนึงเนาะผม ได้มาก็ได้ขอบวกกำไรนิดหน่อยนะพี่นะก็พูดกันตามตรงนะครับผมจะได้มีเงินทุนไปเช่าน้าอีกนะพี่นะ ได้มีเงินทุนไปเช่าพระสวยๆมาแบ่งปันพวกพี่ๆกันอีกนะครับนะ ตรงนี้จะพิมพ์สวยชัดนะพี่นะ นี่ครับขอบครับ ขอบปีเลยนะครับนะ นี่ครับด้านหลังครับ เป็นหลังกาบหมากนะครับ ครับรายการที่สิบสองครับ ไปรายการที่สิบสามครับ ครับพิมพ์ใหญ่ครับ ส่วนมากพระชุดนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เป็นพระที่คัดมานะพี่นะ คัดมาจากบ้านนะนะครับ คัดมาบอกเลยว่าสวยนะพี่นะ สวยทุกองค์นะครับ <coughs> นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับ แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ นี่ครับมีเส้นผมรองนั่งชัดเจนนะพี่นะ นี่ครับขอบปีเลยครับ นี่ครับมาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับโอ้โหขอบปีเลยนะพี่นะ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดข้าวสุกนะครับ มีครบนะครับนะเม็ดพุทธคุณนะครับ อ่าครับรายการที่สิบสามครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่ครับ นี่ครับ <coughs> รายการที่สิบสี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ นี่ครับมีเส้นผมชัดเจนฐานคมชัดนะครับฐานกลางฐานชั้นแรกฐานชั้นล่างนะครับ ชัดเจนนะครับเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะพี่นะ อ่านี่ครับขอบปีเลยนะพี่นะขอบปีเลยนะครับ สวยนะพี่นะแบบนี้สวยเลยนะครับสวยแชมป์นะครับ สวยแชมป์เลยนะพี่นะน่าเก็บสะสมน่าเก็บบูชามากๆเลยนะพี่นะ พระชุดนี้นะครับรายการที่สิบสี่ครับ ต่อไปรายการที่สิบห้าครับ ครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะพี่นะ เส้นผมชัดเจนนะครับ ฐานคม ซุ้มสวยนะพี่นะ เนี่ยครับ <coughs> ขอบครับ ขอบปีเลยนะพี่นะขอบปีมีมวลสารนะครับ นี่ครับ ครับรายการที่สิบห้านะครับนะรายการที่สิบห้าครับ ต่อไปรายการที่สิบหกครับ พิมพ์ใหญ่ครับ นี่ครับ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ๋วนะพี่นะ นี่ก็ พิมพ์สวยพิมพ์ชัดนะครับเพราะว่า แขนชัดเท้าชัดเนี่ยครับฐานชัดเส้นรองนั่งชัดเจนนะพี่นะ ผมจะเรียกเอ่ออยู่สองอย่างนะครับไม่เส้นพรมก็เส้นรองนั่งนะพี่นะให้เข้าใจตรงกันเนาะ นี่ด้านขอบครับ ขอบปีนะพี่นะขอบปีครับ อ่านี่ครับสวยๆงามๆเลยนะพี่นะ พี่ท่านใดชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องพระสมเด็จเลื่องชื่อไว้ด้วยนะครับนะ อ่ะนี่ครับรายการที่สิบหกครับกดกระดิ่งก็ดีเหมือนกันนะครับนะจะได้เห็นคลิปใหม่ก่อนใครนะครับและมีโอกาสที่จะปิดคลิปก่อนคนอื่นเขานะครับ <coughs> อันนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดครับ พิมพ์ใหญ่ครับ นี่ครับเม็ดข้าวสุกนะพี่นะ <coughs> เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นี่ครับ เห็นชัดเจนนะพี่นะมวลสารวัดระฆังชัดเจนนะครับ นี่ครับ ด้านขอบครับ ขอบปีเลยนะพี่นะขอบปีนะครับ นี่น่าจะเป็นเศษธูปนะพี่นะเนี่ยครับ ก้านธูปนะครับ อ่านี่ครับ <coughs> ขอบปีแยะอย่างนี้เลยนะพี่นะ สวยนะครับสวยเลยนะครับ อ่าจัดว่าเด็ดเลยนะครับรายการที่สิบเจ็ดครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดครับรายการสุดท้ายนะครับ ครับพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่นะนี่จะมีคราบผลึกแคลไซต์ขึ้นนะครับนะ คราบขาวๆนะครับ นี่ครับพิมพ์ทรงชัดเจนนะพี่นะเส้นพรมฐานชัด วงแขนชัดนะครับพระพักชัดนะครับ อันนี้ครับขอบครับ <coughs> เดี๋ยวถ้าบ้านนะมีพระสวยๆอีกนะครับเดี๋ยวผมจะเช่ามาแบ่งปันให้พวกพี่กันอีกนะครับนะ อี พี นี้ขอองค์ละหกร้อยเนาะ ผมจะได้มีเงินทุนนะครับไปเช่าพระดีๆมาแบ่งพี่ๆกันอีกนะครับนะ <coughs> ขอบคุณมากนะครับนะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่จะเข้ามาปิดพระนะครับ ครับรายการที่สิบแปดครับ ก่อนจะไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับและมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ <coughs> ครับสำหรับรายการตำนานพระสมเด็จ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ